เอา นี่ก๋วยจั๊บ บ่ต้องดราม่าบ่ต้องหยังบ่ต้องว่านะครับ ผมบ่ได้ขายให้คนอุบล คนอุบลเขาบ่กินก๋วยจั๊บซองเด้อพี่น้องเด้อ อืม คนอุบลจะรู้ดี เขาไม่กินหรอกก๋วยจั๊บซอง อืม เขาไม่กินเพราะว่าร้านก๋วยจั๊บเต็มบ้านเต็มเมือง ที่ผมขาย ผมเอาขายให้คนที่ อยู่ไกลจริงๆนะแต่เขาบอก มีกิน อืม อื้อหือซื้อแต่เครื่องใส่คือผมเนี่ย ต้มเส้นบัดเนี่ย อืม อืม เบิ่งเส้น นี่เส้นก๋วยจั๊บเนี่ย ใส่ก็แคบหมูโอ้ อืม อื้อหือ แซ่บตัว อิหยังบ่ อืม คนบ้านผมเขาไม่กินหรอกก๋วยจั๊บซอง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เดินออกไปไหนก็มีแต่ร้านก๋วยจั๊บนะครับ ที่ผมเอาออกมาขายเนี่ย ห่อละสามห้าบาท ซื้อกินเถอะเอาไปไว้ติดตู้ อยู่ได้สองสามเดือน อืม ขายให้สำหรับคนอยู่ไกล อืม อืม บ่ต้องมาว่าบ่ต้องมาด่าดอก อู้ขายผงขายแพง เขาบ่กินดอก บ่กินก็เรื่องของเจ้า อืม ไม่กินก็ไม่เป็นไร เรื่องของเจ้า คนกินเขาก็มีคนที่อยู่ไกลๆน่ะ อืม คนขายของว่าขายของแพงขายของนั่นราคาหลักสิบบาท สิขายสองบาทซั่นบ่ มันสิได้กำไรติพ่อขายเอากำไรเด้บ่ได้ขายเอาเมื่อย อืม ครับ พี่น้อง อืม ซื้อเลือดซื้อหมูเด้งมาไว้ในตู้ ผู้ใดอยากกินตีนไก่ก็ตุ๋นซื้อตุ๋นไว้แพ็คไว้ใน ทัพเปอร์แวร์ ไว้ในตู้เย็นเราก็ต้มเส้นอยากเอาหยังใส่เราก็ใส่ อืม ขอบคุณหลายๆ ที่สั่งกันเข้ามาแล้วก็ช้าบ้างเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มมาขายอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ได้ขายนาน ลูกค้าประจำผมก็มีที่เขาอยากกินนะครับอืม คุณท่านคุณท่านไม่กินคุณท่านก็เลื่อนผ่าน นะครับไม่ต้องมาว่าไม่ต้องด่า คุณท่านไม่กินคุณท่านก็เลื่อนผ่าน อืม ครับ อืม ผมไม่ได้ตั้งใจขายให้คนอุบลหรือว่าอะไรนะ คนอุบลบ้านผมเขาไม่กินเขารู้ เขารู้กัน คนอุบลแท้จะรู้เลยว่า ออกไปทางไหนซอยไหนปากซอยก็มีแต่ร้านก๋วยจั๊บไปมุมใดก็มีแต่ร้านก๋วยจั๊บเต็มเมืองอุบลวะ อืม เจ้าคนอุบลเจ้าแฮ่งสิต้องให้กำลังใจคนบ้านเดียวกัน ทำให้สินค้าบ้านเราก๋วยจั๊บบ้านเราโด่งดังไปไกลโด่งดังไปไกลเพิ่มไปเรื่อยๆเราน่าจะภูมิใจนะครับ เด็กยุคใหม่นะเด็กยุคใหม่บางเขาไม่รู้จักก๋วยจั๊บเด็กเด็กยุคใหม่จังหวัดอื่นเด้อจังหวัดเฮาสิฮู้แต่จังหวัดอื่นบางทีเขาไม่รู้ เขาสิรู้จักแต่พวก ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขามักกิน ครับ กินจนเบิดเนี่ยแซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอา อือฮึ มื้อนี้บ่ได้เอาคะน้ามากินนำ โอ้ เว้าซื่อซื่อดอก เราเที่ยว เรากินเหล้า เรา โอ้ย ปาร์ตีเบิดแพงกว่านั้น แนะนำเลยคนมักเส้น แนะนำเลยคนชอบเส้น จริงๆ ใครชอบเส้นนี่ต้มห่อเดียวก็ ต้มห่อเดียวพอนะทุกคน ใส่แต่ไข่ ใส่แต่ไข่นี่ ต้มไข่ใส่นำก็แซ่บ นี่ซื้อไปไว้ในตู้ ตกแลงมาเนี่ย ตกแลงมาเราบ่อยากออกไปข้างนอก ดึงจากตู้มาต้มกินก๋วยจั๊บก่อนนอนแซ่บ คือผม สำหรับผมนะ สำหรับผู้อื่นผมบ่รู้ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ไปแล้วครับ